สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้วนะคะทุกคนเย้สำหรับในวันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับกันมากับรายการรีวิวไปเรื่อยกันอีกแล้วนะคะซึ่งในวันนี้นะคะบุ๋มก็มีคีย์บอร์ดตัวใหม่นะคะจากทาง Signo จะมาทำการรีวิวทุกคนดูกันซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้ก็มีชื่อรุ่นว่า Signo KB เจ็ดสามหนึ่ง ดับเบิลยู MAXXIE นั่นเองนะคะซึ่งก็จะเป็นคีย์บอร์ดที่มีจุดเด่นตรงที่เป็น keycap แบบพุดดิ้งนั่นเองนะคะแล้วก็ใช้ Optical Switch ของทาง Signo นั่นเองนะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มมาจากการแกะกล่องกันก่อนดีกว่าว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรมาให้บ้างโอเคค่ะพอเราแกะกล่องเข้ามาก็จะเจอกับตัวคีย์บอร์ดของเราแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีอุปกรณ์ภายในกล่องซึ่งก็จะได้แก่บัตรรับประกันนะคะนี่เลยเป็นบัตรรับประกันของทาง Signo นะคะซึ่งตัวนี้นะคะรับประกันสองปีด้วยนะต่อไปก็จะเป็นสติกเกอร์ Signo อันนี้จะแถมมากับทุกกล่องอยู่แล้วนะคะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นที่ดึง keycap กับที่ดึงสวิตช์นั่นเองค่ะอันนี้ก็แถมมาให้ในกล่องด้วยเพราะว่าคีย์บอร์ดตัวนี้สามารถ hot swap ได้นั่นเองนี่แล้วก็แน่นอนพระเอกของเรานะคะตัวคีย์บอร์ดนั่นเองและนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะภายในกล่องโอเคเป็นไงกันบ้างคะสำหรับการแกะกล่องเมื่อสักครู่ก็นี่เลยค่ะตัวคีย์บอร์ดของเรานะคะก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้อ่ะในบุ๋มให้ดูดีไซน์ของน้องก่อนคืออันนี้บุ๋มได้มาเป็นตัวสีขาวนะคะโดยรุ่นนี้นะคะก็มีทั้งหมดสองสีด้วยกันก็คือเป็นสีขาวแล้วก็สีดำนะคะส่วนสวิตช์เนี่ยก็จะมีให้เลือกกันทั้งหมดสามสวิตช์ด้วยกันก็จะมีเป็น Blue Red แล้วก็ Brown Switch นั่นเองค่ะและนี่ค่ะทุกคนล่าสุดตอนนี้บุ๋มได้มาเป็น Brown Switch ด้วยนะคะแล้วก็จุดเด่นของรุ่นนี้อย่างหนึ่งก็คือ keycap เป็นแบบพุดดิ้งนะคะทุกคนซึ่งเวลาเราเปิดไฟเนี่ยไฟมันจะทะลุแบบสวยมากๆนะคะอ่ะบุ๋มเอาให้ดูสักอันหนึ่งแล้วกันพุดดิ้งก็คือจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนก็คือมันจะแบบว่าเป็นใสๆครึ่งหนึ่งเลยนะคะนี่แล้วเวลาเราเปิดไฟเนี่ยไฟมันก็จะลอดแล้วก็ทะลุผ่านออกมาได้ง่ายมากๆนะคะมันก็เลยทำให้คีย์บอร์ดตัวนี้เวลาใช้งานกลางคืนบุ๋มบอกเลยว่าหายห่วงอย่างแน่นอนและจุดเด่นต่อไปที่เขาเคลมมานะคะทุกคนก็คือคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยสามารถกันน้ำได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ ไอ พี หกสิบแปด ด้วยนะคะทุกคนสำหรับใครที่แบบอุ๊ยชอบกินอะไรบนโต๊ะนะคะชอบกินน้ำอะไรต่างๆตัวนี้ไม่ต้องห่วงน้องกันน้ำนะคะโอเคพูดถึงสรรพคุณมาคร่าวๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำการดูในเรื่องของดีไซน์นะคะทุกคนอ่ะนี่ดีไซน์ของน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะตรงข้างบนเนี่ยจะมีแบบเป็นไฟบอกสถานะนิดหน่อยนะคะซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้นะคะ สามารถใช้งานแบบมีสายได้อย่างเดียวนะคะ ไม่สามารถแบบว่าเชื่อมพวกบลูทูธต่างๆได้นะ แล้วก็จะเป็น เนี่ยเพราะว่าน้องไม่สามารถถอดสายได้นะคะ ตรงนี้แล้วก็จะมีสายเป็น สายยางนะคะนี่แบบนี้แล้วก็มีหัวเป็น ยู เอส บี นี่ ประมาณนี้นะคะทุกคนอ่าแล้วปุ่มนะคะ ทุกคนสังเกตมันจะเป็นแบบลักษณะปุ่มลอยนะคะนี่ จะเป็นแบบนี้ มันก็จะแตกต่างจากอีกตัวหนึ่งที่บุ๋มเพิ่งรีวิวไปไม่นานมานี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้จุดเด่นก็คือมันก็จะทำความสะอาดง่ายถ้าหากใครแบบว่าเอ้ย อยากปัดอยากอะไรอย่างนี้นะคะน้องก็จะปัดง่ายแล้วก็ดึงพวก keycap ดึงพวกสวิตช์ง่ายนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือน้องกันน้ำนะคะ ทุกคนนี่คือจุดเด่นที่บุ๋มจะไม่ลืมพูดเด็ดขาดเลยอ่ะนี่ให้ดูดีไซน์หน้าตาของน้องเขา อันนี้ด้านข้างนะคะ อันนี้ด้านล่างเป็นแบบนี้ นี่ อ่ะอันนี้ข้างบนนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งตัวนี้สามารถปรับระดับความสูงได้นะคะ ทุกคนที่หนึ่งระดับด้วยกันนะคะ นี่เลย สามารถปรับขึ้นมานี่ แล้วตรงที่ปรับระดับตรงนี้นะคะ เขายังมีเป็นยางรองด้วยนะคะ ตรงนี้ ถือว่าเอ้ยปกติบุ๋มจะเห็นแบบเป็นแข็งๆใช่ไหม แต่รุ่นนี้พิเศษกว่าทุกรุ่นก็คือน้องจะเป็นแบบนุ่มๆนะคะ เป็นแบบเป็นยางแบบนี้อ่ะฮะโอเคต่อไปนะคะเดี๋ยวบุ๋มจะลองเสียบไฟเลยดีกว่านะคะ เรามาดูกันว่าสีไฟเนี่ยจะตาแตกแค่ไหนกัน นี่ค่ะทุกคนพอเราเสียบไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้บางคนอาจจะแบบอุ้ยสีไฟดูไม่เห็นชัดอย่างที่บอกเลยเดี๋ยวบุ๋มขอหรี่ไฟลงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันชัดจริงหรือเปล่า อันนี้มันอยู่ในที่แสงสว่างไงมันอาจจะดูไม่ชัดสักเท่าไหร่ ฟ้าบอ่ะบุ๋มลดไฟลงแล้วทุกคนดูความสว่างตาแตกของน้องเขานะคะนี่เลย นี่ keycap พุดดิ้งมันก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนคือแบบสวยมาก ยิ่งตัวจริงนะคะ ตรงที่เป็นคีย์ภาษาอังกฤษแล้วไฟทะลุเนี่ยคือสวยมากจริงๆนะคะทุกคนนี่ดู โอ้สุดยอด <laughs> ชอบมากค่ะ โอเค เดี๋ยวเราขอกลับมาสว่างเหมือนเดิมแป๊บนึงเดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาพูดถึงสเปคอื่นๆของน้องเขาสักนิดนึงแล้วกันนะคะ ก็จะเป็นสเปคที่เขาบอกมาในกล่องนั่นเองนะคะ แบบคร่าวๆเนาะก็คือตัวนี้มีไฟทั้งหมด ยี่สิบสอง โหมดนะคะ แล้วก็มีอายุการใช้งานสำหรับ Optical Switch เนี่ยเขาเคลมมาว่า หนึ่งร้อย ล้านครั้งนะคะทุกคนต่อการกดนั่นเอง คือแบบโอ้โหใช้จนลืมบุ๋มบอกเลย หนึ่งร้อย ล้านครั้งนี่คือถ้าไม่เบื่อซะก่อนนะนะ และเป็น Optical Switch ด้วย ซึ่งสำหรับบุ๋มแล้วนะคะ เท่าที่เคยใช้ Optical Switch มาเป็นสวิตช์ที่ค่อนข้างที่จะพังยากมากๆนะคะ คือแบบเราต้องใช้จนเบื่อจริงๆอ่ะถึงจะเปลี่ยน <laughs> สำหรับตัว Optical Switch ในความรู้สึกของบุ๋มนะคะทุกคน ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของปุ่มฟังก์ชันที่มีทั้งหมด สิบสอง ปุ่ม อันนี้ก็จะมีอยู่ในคีย์บอร์ดนะคะไม่ว่าจะเป็นพวก ปรับแสงต่างๆ พวกเพิ่มลดเสียงหรือว่าจะเป็นแบบหยุดเพลงอะไรต่างๆนั่นเองนะอ่ะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้รับประกัน สอง ปีจากทาง Signo ด้วยนะคะทุกคนนี่อ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นสเปคทางด้านหลังกล่องก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้สามารถโหลดซอฟต์แวร์จากเว็บไซต์เอามาปรับแต่งเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกโหมดไฟต่างๆ หรือตั้ง macro ได้ด้วยนั่นเองค่ะ นี่เพราะว่าตรงนี้มีสัญลักษณ์ macro อยู่ตรงนี้นั่นเอง ก็ไว้ใจได้เลยสำหรับใครที่จะเอาไปตั้งเซต macro ต่างๆนะคะทุกคนเดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสวิตช์กันนะคะทุกคนเดี๋ยวบุ๋มจะถอดให้ทุกคนดู แล้วก็เดี๋ยวเราไปทดสอบฟังเสียงสำหรับ brown switch กันค่ะว่าเสียงของน้องเนี่ยจะเป็นยังไง โอเคสำหรับวิธีการถอดก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ ทุกคนเราก็ใช้ด้านนี้นะคะของตัวถอดเนี่ยทำแบบนี้ปึ๊บแล้วก็ดึง ตัวนี้เป็นตัวที่บุ๋มรู้สึกว่าถอด keycap ง่ายมากนะคะทุกคนเพราะว่าด้วยการดีไซน์ของเขาเนี่ยมันเป็นแบบปุ่มลอยไง มันก็เลยจะไม่มีอย่างอื่นมาบังอะไรสักเท่าไหร่นะคะ นี่เลย ถอดออกมาก็จะเจอกับ brown switch ของเราแบบนี้ แล้วต่อไปวิธีการถอดสวิตช์ก็ง่ายเหมือนกันค่ะ ก็คือเราจะใช้เป็นตรงแง่งๆตรงนี้นะคะ ทุกคนใส่เข้าไปแบบนี้ปึ๊บดูให้ดีๆนะคะ ตรงนี้ก็ให้เข้าอีกฝั่งนึงนี่ค่ะทุกคนถอดออกมาแล้วก็จะเจอกับน้อง brown switch ของเรานี่เลย ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วตัวนี้อย่างที่บุ๋มบอกว่ามันพังยากเนี่ยก็เพราะว่าข้างล่างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูเอาแสงมาดู นี่ทุกคนเห็นไหม มันไม่ได้มีแง่งทองแดงนะคะ มันมีแค่นี้เลยอ่ะมันมีแค่นี้ แล้วเวลาเราใส่เนี่ยมันก็เลยไม่ต้องแบบมาห่วงเรื่องขาอะไรมากนะคะทุกคน แต่ว่าก็ต้องดูให้ถูกด้วยนะว่าใส่ถูกทางหรือเปล่า มันก็จะมีเป็นรูตรงกลางแบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็ดูอันอื่นก่อนนะ <laughs> แล้วเราก็ค่อยใส่เข้าไปให้มันถูกทางนะคะ นี่เลย โดยที่เราก็จะใส่ไอ้ตรงใสๆตรงนี้นะคะ ให้มันอยู่ด้านบน อ่ะ แล้วเราก็ใส่เข้าไปปึ๊บ นี่ มันก็จะดังกรึบแบบนี้นะคะ ก็คือได้เรียบร้อยแล้ว อ่า โอเค ต่อไปแล้วก็ใส่ keycap กลับเข้าไปได้เลยค่ะ นี่แหละค่ะ บุ๋มถึงได้บอกว่ามันง่ายแล้วก็ easy มากสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะคะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวต่อไปเราไปดูในส่วนของโหมดไฟ แล้วก็เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคีย์บอร์ดตัวนี้กันนะคะ ว่าเสียงพิมพ์ของน้องเนี่ยจะประมาณไหนและนี่ก็จะเป็นการทดสอบเสียงของคีย์บอร์ดตัวนี้นะคะ ว่าเสียงจาก Brown Switch เนี่ยจะเป็นยังไง โอเคค่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะสำหรับการทดสอบเมื่อสักครู่ ก็สำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะคะสำหรับบุ๋มเนี่ยในราคาประมาณนี้บุ๋มรู้สึกว่าก็ค่อนข้างโอเคนะคะ เพราะว่าสามารถเปลี่ยน keycap เปลี่ยนสวิตช์ได้ อีกทั้งตัวนี้นะคะยังสามารถกันน้ำได้ด้วย ถึงแม้ว่าข้อพิจารณาก็คือ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มีสายนะคะ แต่ว่าถ้าหากใครที่แบบเออไม่ได้ซีเรียสเรื่องสายมากนะคะ หรือว่าใครที่เน้นเป็นการใช้งานแบบวางบนโต๊ะคอมเฉยๆไม่ได้พกพาไปไหนเนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ก็ถ้าหากใครชอบ feel แบบว่าคีย์บอร์ดแบบปุ่มลอยแบบนี้กันน้ำได้นะคะ แล้วก็เป็น keycap pudding ตัวนี้บุ๋มแนะนำเลยค่ะ ข้อพิจารณาสำหรับบุ๋มมีเพียงข้อเดียวเลยก็คือ ตัวนี้ไม่สามารถถอดสายได้นั่นเองนะคะสำหรับราคาประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับใครที่ชอบคีย์บอร์ดแนวๆนี้ และเป็น Optical Switch เปลี่ยนสวิตช์ได้อีกด้วยนะคะ ก็ถ้าหากใครสนใจอยากได้คีย์บอร์ดตัวนี้นะคะ ก็สามารถลงไปกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมจะกดไลค์ กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้บุ๋มด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้บุ๋มก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย